แต่ว่าไอ้เผิงไปถ่ายคลิปเบิ่งหนังให้แต่ว่า จะไปกับไอ้แซงเฮ็ดหน้าขมวดใส่เฮาอีกเด้อฮะ
ไป
ขึ้นไปกับอัน
แต่เก่าเละ
อันที่ผู้สาวเก่า
เหมือนเจ้า ไทยอันนั้นซื่อๆเขาก็ว่าผู้เฒ่าหมดอ่ะ
ผู้ใดล่ะ
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดียาม กลางคืน
ยามเช้า อ๋อแต่ว่ายามเช้า
ไปเบิดแล้ว
จะมาหยังนี่ โมบิดเบิดแล้ว เจ้าจะมาซื้ออะไร
หาของกินแลงบ่สิได้บ่ย่างไปเบิ่งโซนนั้นก่อนไป
หาเห็ด ป้าจุดตลาดคือว่าไอ้เบิดแต่พี่น้องเพิ่นจังมา ค่ะที่โทษที่ท่าน เขาเมื่อเบิดเลยเฮ้ย
มาตลาดจนเขาเก็บ เบิ่งก่อน
อืมเหมียนเบิดเลย ปลาเนี่ยจะสิได้เอาแต่เฮ็ดเข็มนี่ได้บ่ เบิดแล้ว
เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนพี่น้องว่าสิมีหรือบ่มีเนาะ
ทุกคนบ่
เพราะว่าเขาเก็บเบิดเลย
ปะ
เบิ่งทางนั้นอีก
เนี่ย เด็กก็มาทุกคน จนหมูเมื่อเบิด เบิดแล้ว <laughs> หมูเมื่อเบิดแล้ว หมูเมื่อแล้ว เมื่อแล้วเฮ้ย บ่มี เพิ่นอยาก กินแกงเห็ด เออเมื่อแล้วเขาชวนมาแต่เว้นเพิ่นว่าบ่มา
ตอนนี้เขากำลัง ชุลวนกันเก็บเครื่องเก็บของ
อืม สิไปใช้ สุดแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวรอหาก่อนพี่น้องคราวหนึ่งว่าสิมีหรือบ่มีเนาะ ของที่เราอยากได้
แกงเห็ดเข็มเอาบ่ ได้ว่าไปกินข้าวอันนั้นอะ โอ้มาไปแล้ว บ่มี เบิดแล้ว อู้มะเขียบอันนี้ ถ้าอยากกินมะเขียบ ซื้อกินได้หมากหนึ่ง
เอาเลยพี่น้อง
เออนี่หมักส้มอันนี้ดิ
เบิดพี่น้องเอ้ย มาเห็นหมากส้มบาดนี้เอ้า ว่าสิมาเลาะซื้อเอาของไปเฮ็ดกินคักๆพี่น้องแล้ว โลเท่าไหร่
เราหาสิ บ่เห็น เห็นอยู่ร้านเวียดน่ะมันเป็นหน่วยสีเขียวแหละตัวบ่ใส่น้ำอ้อยซื้อน้ำอ้อยหอมหอม
สิไปหาอยู่ไสเด้พี่น้องเอ้ย อยู่ไสแหน่วะมีวะอยู่ตลาดมืดมีบ่เด้เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ตลาดมืดอีกพี่น้อง เพราะว่า อยากกินแกงเห็ดนะพี่น้อง เบิ่งเห็ดขอนเห็ดบดเห็ดอันนี้แหละเห็ดเกิดจากอันนี้แหละ ช่วงปลายๆฝนนี่แหละพี่น้องสิมีหรือบ่มีเนาะ อยากแห้งอีหลี พากันมารออีกตลาดหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าตลาดตรงยานเนี่ยเขาปิด แล่นนำกันยังบ่ทันบ่มี ไป
แล้วทางนี้ดิให้ได้ช่วยหาช่วย
เราหาเห็ด
หาเฮ็ดอัน
<laughs> เราหาเห็ด
หาเห็ดก่อน หาเห็ด
มาเบิ่งตลาดอันนี้เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งเนาะตลาดสบายดีพี่น้อง ตลาดน้อยๆ นี่เด้เห็ดอันนี้ นี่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  นี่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 เด้
ใช่
เห็นอยู่หน่อยหนึ่ง
โอ้
<laughs>
เฮ็ดอันนี้มันหยัง
เด้เห็ดนางฟ้า
มันนางฟ้ามัน โดเท่าไหร่เลยเฮ็ด
เป็นนางฟ้าบ่ล่ะโล50
เอาเฮ็ดอันนั้นเป็นถุงเท่าไหร่
ถุง10,000
ไอ้เฮ็ดอันนั้นคือ อ่ะไอ้เฮ็ดอันนั้นบ่
มีประมาณ 25,000
เห็ด เฟืองก็บ่มีเนาะ
บ่มีเฮ็ดเฟืองเบิดแล้ว
เอานั่นโลด
5,000ก็บ่ได้บ่
ตัวใดลูก
อืม
เออ20อ่ะ
พอบ่
งามๆเฮ็ดก็ได้
อืม
ตลอด
เห็ดเฟืองก็บ่มีเนาะแม่
บ่เบิดเลยล่ะ
เด้อ
โอ้เกือบบ่มีพี่น้องเกือบบ่ได้
ตู้
ฮะ
ไปตู้
ก็อีตูเบิดแหละ มันแต่แย่
เด้อถามเบิ่งหลายๆร้านน่าจะมี
หาได้หรอบ่
เออ
อันนี้ตลาดสบายดีบ่
โดยตลาดสบายดี
เอ อ
รักสอง ใจเด้อ
สบายดีเบิดมื้อค่ะบัดนี้
ไปแล้ว น้องรัดต่อ
เจ้าได้อยากกินก็บ่ได้อยากกินข้าว
ต่อเก่ง เออกินนำกันเลย ล้นแล้วบ่ได้กิน ผักอีตูผักอีตูผักนางตู
บ่เห็น
ไปยัง พู้นอยู่พู้น
ไป
พู้น
ไป
โอ้แม่ใหญ่เลาขายมะขาม Khamseng นี่แหละอยู่นี่แหละน่าจะมี น่าจะมี
ที่พักอยู่ตู่ มาจากไหน
เดี๋ยวเอาผักติ๋วนำมีบ่
ใช้
เดี๋ยว
เออไม่เห็น
เอา เอาผู้แบ่งเอา
เอาอันนี้กันไอ้ตอง ตองหนึ่ง
ตอง
ปอสักโหเด้อตองเท่าไหร่ คือบ่เป็นหาค่ะ
แกงเห็ดพี่น้องเอ้ยไหนล่ะ
เลือกนั่งนะ
เอาไปกบก่อนจะโอน เฮ็ดเค็มเอา
นี่
ครบ
เป็นนัวฮะบ่
เรียบร้อย พี่น้องกับ
เป็นนัว
เบิดบ่
แต่ของไอ้สี่
ยังอยู่ที่นี่ห้อง
จะได้เอาแล้วเขาไปหองเราเราจะเอา
เสือ
ซื้อไปไว้ เอาอีนั่นบนโดดเอาหน่อยลอง
พี่มานะแม่พี่ก็ได้
เดี๋ยว
มาแม่อยู่พี่ก็ได้
เอาไปใส่
เราไปอยู่
เอาหน่อยเด็ก ใช่เด็ก
ตายแล้ว
เนี่ย ไม่ใช่
<laughs>
นั่งเลยที่มึงทางนี้เอิ้นแม่บุญเอิ้นไปเอาเงิน
ถามเลย เท่าไร
20,000ล่ะเจ้า ด้วยเห็นบ่10,000
มานี่มานี่
อันนี้ ตัวนั้นบ่25
นี่ บริขาวตัว
ไป
พอดีเลยนั่นแหละเนาะ
เออบริขาวตลาดโดน20,000เด้
เออ
ของถึงว่า หมดแล้วนะ คือจำนี่ได้เครื่องแกงเฮา
อืม
เมื่อแกง
เพราะว่า
มีแต่กระเดือแต่น้ำกินเฮา
ที่เกลือไปนอกก็มีหมดแล้วนะมีแต่ว่าซื้อเห็ด ไปแกงแกงแล้วก็แล้ว นี่ได้ละว่าวะ
เอียง
ของหวานอย่างเนาะเจ้า
ข้าวโพดอีหยังมันข้าวบ่ข้าวโพดเรื่อง
แม่น
โคตรหวาน
ข้าวโพดบาน
ข้าวเปียกปูนเด้อ
เอายังฟัง
อันเท่าไหร่อันนี้
อันเด้อน่ะ
12
เล่นแสบสีดำเด้อ
เออ
หรือว่าปนกัน
ข้อยเอาตัวหนึ่งเจ้าก็เอาตัวหนึ่ง
เอาแต่เอาคนละอัน
เอาคนละอัน
ที่ห้องไฟห้องมันเด้อ
เออ
ว้าย มือกว่านี้
ใจไผใจมัน
เดี๋ยวยืมก่อนสิ
อันเท่าไหร่ก็
สอง ได้สมบัติกินเจ๊
เฮ็ด
รอหาเห็ดจะไปแกง
ไป
อ่ะเหลือ1,000
อืม
ตัวอดิตานะ ถึงบ่ได้
ไปพี่น้องกลับห้องเฮาบัดนี้ ไปหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากไปแหละไป เดินทาง นี่เฮาก็ได้เฮ็ดอันนี้ เฮ็ด เฮ็ดหยังเกาะ
เฮ็ดทง ไอ้ค่ะเฮ็ดเค็ม
จักเฮ็ดหยังเนาะชื่อมันเนาะ
เฮ็ดเข็มทอง
เฮ็ดเข็มใหญ่
มันสิลวกมาใหม่
อันนั้นก็ข้าวเหนียวเฮาไป ยืนยืน ยืนสิ
เอา
มืดด้วย
เจ๊ขาถ่วงเพิ่นว่าจอยจอยขึ้น เพิ่นจะ
แกล้งแล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอดห้องแล้วหิวข้าวสั่นบับๆอยู่ตอนนี้หิวแฮง พากันล้างเห็ดแล้วก็ได้ซี้นหมูใส่หน่อยหนึ่งกระดูกหมู
ไปกินข้าวเช้าวะ
แม่นข้าวเช้า Khamseng 7 โมง 7 โมงแล้วพี่น้อง
จ้าข้าวเช้า7 โมงแลง
เพราะว่าเมื่อคืนนี้หนักเติบจัดหนักเติบกับเสี่ยวเพิ่น เพราะว่างานวันเกิดเด้ ก็เลยพากันกินหนักเติบเนาะจุมเสี่ยวเมโพงกับทีมงานนั่นแหละคือเห็นในคลิปอะไรพี่น้องเนาะ
อืม
พากันกินดื่มไปห้างแล้วก็มานั่งเล่นอยู่ห้องเนาะพี่น้องเนาะ
มาต่ออยู่หอเพราะว่าหางเขาปิด
หิว แม่นนอนก็ โอ้นอนแจ้งพี่น้อง ก็เลยได้พักผ่อนนอนก่อนกลางเว็นเนาะตื่นก็พอดีแลงๆก็พากันไปตลาด กินข้าวแลงกินข้าวอันเช้าซะ แกงเห็ดพี่น้องใส่กระดูกหมูหน่อยเนาะ
หมูน้อย
หน่อยหนึ่งหมูหน่อยหนึ่งหั่นนะ
บ่ แต่ว่าหมูน้อย
นี่พี่น้องเห็ดเฮาก็จะมีอยู่สองอย่างเนาะเห็ด
ใส่ผักเตี๋ยว
เห็ดเข็มเห็ดเข็มใหญ่ แล้วก็เห็ดนางฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ผักติ๋วผักติ๋วใส่แกงเห็ด แซ่บที่สุด ใส่แกงผักติ๋วใส่ แกงเห็ดต้องใส่ผักติ๋วว่าซั่นซะ นี่ก็ผักอีตู่พี่น้องผักนางตู่ ของมัก
เออเขาบอกว่าเอาตองหนึ่งแล้วเอาสองตองให้พุ่นนะนี่ เขาว่าเอาตองหนึ่งเด้อ
ตองละพัน
แสดงว่าตองละพันเนาะ
แกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ด เดี๋ยวเอิ้นกันมากินข้าวเนาะบ่ว่าลิตาสิกินนำหรือบ่ เสียเพิ่นมึงสิกินนำกูอยู่บ่
กิน
กินบ่
กิน
ว่าสิไปกินสะบอกสบู่
เพิ่น เสี่ยวชวนไปกินนั่นหม้อฮ้อนชาบูบ่อลิตาชวนเนาะอลิตาอยากแต่ว่าเฮา บ่มักปานใดพี่น้อง
กินข้าวเหนียวบ่
บ่มักปานใดมันบ่อยู่ท้องกินข้าวเหนียวดีกว่าพี่น้องนี่ ซื้อมา15,000
มื้อนี้เบิดนี่เนาะ เฮ็ด นางฟ้าเจ้า เฮ็ดอัน10
งบในการซื้อบ่
แล้วก็ผัก5,000ผักรวมเบิด5,000 หมู
รวมประมาณ
เหลือก็ประมาณ20,000 15 20,000
6-70เนาะ ได้บ่
หมู10 56ข้าวได้เท่าไหร่
ฮะ นี่ข้าว 15,000
ข้าว15 15ก็เป็นพอดี70,000
70,000พี่น้องพอดี100พี่น้อง100 บาทเนาะ
100 บาทพอดี
100 บาทพอดี
งบ100 บาท มันก็มาอีก
110หรือ 120นี่แหละเอาประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะเพราะเงินบาทมันก็ขยับลงหน่อยหนึ่ง
เอีย
อีหยัง
เป็นหยัง
อย่ามาเบิ่งนะมึง
เบิ่งเออมึงลงมึงสิลงเดี๋ยวนี้เด้อ ตัวใดโอ้ตัวเบิ่งเฮ็ดตลก
มันเซอร์ไพรส์เพิ่น
เออ
เซอร์ไพรส์แล้วก็เอาใหม่
มันเห็นดิ เพิ่นบ่เห็นหมู่
ใช่
ย่างมาแบบซื่อๆนะ โอ้โห
ทวน
กูบ่ได้คู่เลย กูบ่ได้คู่จักดีเลย
เอามา ทวนโว้
กูบ่ได้ขึ้นยังนะ
ยังเซยนะ
คิดว่า สิบ่มีเซอร์ไพรส์ยังสำนักเนาะมึงอะ
เออ
คือในหนัง
เค้กก็บ่อยากเป่าโอ้
โอ้กูก็อยู่ว่าบ่เป่าบ่เป่า
ตัวสิซื้ออยู่เมื่อคืนนี่ว่าสิซื้อไปอยู่มึงว่าบ่ก็เลยบ่เอาซ้ำ
กูว่าบ่กูใส่อีกนะ
เออจักหน่อยมันออกมาแต่ในเห็ด
กูจะกลัวตัวเองอยู่
ย่างมาแบบเท่ๆได้ฮะ
บ่ตัดออกไปได้
มันห่าเลย
ใส่เอฟเฟกต์เด้เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์อันนั้นเอา
บ่มันต้องตัดเอาอยู่แล้ว
บังเอา เอาใส่เอฟเฟกต์บังเอา
อ่ะพี่น้องถ้าเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิสุกเลยแหละพี่น้องจักหน่อยก็สุกเนาะเพราะว่าบ่มันสุกแหละยังถ้าแต่เฮ็ด
เออตัวพอ
ได้ มีตอนต่างหากอีได้พี่น้องตอนหมู่ มา กินข้าว
อ่ะ
กินแกงเห็ด
เอามาตั้งไว้
มาพี่น้องแล้วแหละ
เห็ดคืออดีคืออยู่เที่ยงหน้านี่
ฮะ
คืออยู่เที่ยงหน้านี่แหละ
เอามันสิคืออยู่ที่ไหนจะได้
คือแล้วนี่
เออปู ถ้าบ่มีศาสตร์บ่ให้ซื้อนี่เด้อ
ตาเสียม
เจอมาตัวมันไปตั้งไงยังอยู่
เอาพ่อมาอีกเลย
หึ
พันให้เขาหลักไป
ก็มันบาทมันบ่ได้เก็บเด้
อืม
มันก็มีบาทบ่ได้เก็บบาทเก็บ
ไปเฮ็ดตัวสีบ่
อืม
สิ่งใดก็เคยกินรู้
นั่นแหละบ่ได้กินข้าวเหนียว
โอ้ไปกินหานรู้ๆผู้ใดรู้ๆลาผู้ใด
หลายมื้อเติบ
มาที่ไหน
มันแซ่บอยู่หั่น
แบบนี้จะจมนะ
หามไปลม
แซ่บได้อยู่หั่น
อยู่ไส
รู้ล่ะ
อาหารลูล่าเด้อยู่ หน้าทางคู่
อยู่ไสบ่เคยไป
โอเค
อืมโอ้ไปแล้ว อ่านอะไร
อาหารจีน
แต่ว่าไอ้เพิ่งไปถ่ายคลิปบางหนังแต่ว่า จะไปกับไอ้แซงเฮ็ดหน้าขมวดใส่เฮาอีกเด้อค่ะ
ไป
ไปก็ไป
ขึ้นไปกับอัน
แต่เก่าเฮ้
แล้วก็ไปล่ะ
อดีตผู้สาวเก่า
ได้
เหมือนเจ้า
อืม
ไทยอันนั้นซื่อๆ
เขาก็ว่าผู้เฒ่าหมดอ่ะ
ผู้ใดล่ะ
ตาตา
ผู้ใดก็อยากเว้า ถ่ายคลิปอยู่
เขาบอกเรื่องทางคือประกอบมันจะหูแล้ว
อืม
บอกได้ อยากเห็นแลนในสองสามตลาดพุ่นเลย
จนพบอิดยังบ่ยอม
ห้องตลาดได้
สามตลาด
ตลาดสบายดี
ตลาดดาวเฮืองตลาดมืดตลาดสบายดี
ตัวได้ตลาดมือ
ขายอันนั้นเด้
อยู่ดาวเฮืองเลยอยู่
ดาวเฮืองอ่ะเด้
แต่ซอยเข้าไปนิดหน่อย
ข้างเฮือนละลูก
จังดังหารซ้ำ ทางหารเกษตร
อืม ทางวงไปทำของฮะ
อืม
ก็ตลาดนะฮะ
เบิดสุดเลยค่ะ
ตลาด 24 โมง
แต่ว่ามันสิ ขายส่ง ผักเป็นแบบพวกเป็นถุงไง
อ๋อ
ได้เบิดแบบนั้นจ้ะไปซื้ออยู่เลย
ของขายง่ายก็ได้
สีมันใส่แต่ตอนเดียวนี่
เอาแล้วแม่เคยบ่ทันได้สิ
สีให้กินนะฮะ
เอาเลยมะ ยังไม่ได้กิน
สีให้กินนะเฮ้ย
เนาะ
จีกนะไหม
สีให้กินนะ
จีกนี่ได้สิเป็น
เฮ้ยจะเป็นตอนก็มี
แฮนแฮน
ไม่กิน
ทำบ่เห็นถูก
ร้าน
ยำให้เลย ไอ้จากกระดาษบ่
แล้วคนไอ้คน
ดัดมันชอง
ดัดเนี่ย
ขายแก้ว
ดัดฟัน
ทำไมไม่ดัดนิสัยบ้าง
เขาอันมันแข็งไม่ค่อยหาตัวจะไปถึง
หานไป
หาเซเว่นหน่อย
หานไม่เท่าอันนี้ป่ะ
เซเว่นแตง
คน
โอ
ทำนี่นะ
้
หืม หาอ่านค่ะ ตัวเขาคล้ายกับขึ้นตัวเราใส่คอใส่คอคำมันตึงนะ เขาเริ่มหนุ่ม
หางซี
อย่าเห็นแบบนี้
นะ ไม่รู้
มาพี่น้อง ข้าวเช้า
ข้าวสาวบ่เนี่ย
อืม ข้าวเช้าเป็น
เขากินข้าวเปียกไอ้เด้สาว
อืม
เออ ลืม
กูบอกคิดว่าพวกอันนี้ไปไส เดี๋ยวไปกินข้าวเปียก ตื่นขึ้นมาบ่เห็นผู้ใด
กินข้าวเปียกไกลๆหิวหน่อยหนึ่งอลิตาโทรมา สมน้ำให้แน่
เจ็บท้อง
จะได้เรื่องงานการสร้างเราเดินทางมื้อ เตรียมแล้ว เสื้อผ้า
วันที่2เลยบ่
ก็
ซักแล้ว
เตรียมยังบริษัทเนาะ
มันซักซ้ำมื้อนี้
บ่ยาก
มื้ออื่น
ซักมื้ออื่น
กลับเองเด้อ
เอาเลย
คือไปเลย
ซักไปซักลาเลยเด้อ
อะคือว่าแต่ละเทื่อเพิ่นซักให้นี่แหละ แต่ละเทื่อเป็นว่าเพิ่นยองให้กูนี่แหละแซง
เข้าไปให้เด้
มีแต่ซักอันนั้นแหละ
ยองเขาไปซักเด
เข้าไป
้
สลิป
เออเห็นเองเบิ้งอ่ะ เอาของเขาไปพร้อม
อืม
ลองเบิ้ง
หืม ก็เก็บแต่ลงมาเลยสิเอาไปฮะ
เก็บอีกแยกพร้อม
อืม เดินทางไป
ไปกรุงเทพ
กิน ได้20 บาท20 บาทก็พอแล้ว
เนาะ
ไปอยู่นำน้องน้อยเด้อบ่
หืม
หรือว่าไปอยู่ข้างกันซื่อๆ
บ่
อยู่คนละบ่อนอีก
ไปจักมือ
มันก็ไปเลยๆเนาะ
บ่ฮู้คือบ่ฮู้ว่าสิไปมื้อแต่ว่า เบิ่งเอาแหละ
บ่เกินดอก 10 วัน
อืม หลาย60วันหก มันเปิดให้อยู่2
บ่ฮอด
เดือน
บ่ฮอด
จะไปอยู่หาคน ผู้ที่ทุกข์ บ่แม่นไปหาเงินดอกนะ
ทุก
แต่ก็ไปนั่งอยู่ใต้สะพานเด้
ขอทานก็บ่ได้อีกบัดนี้เอ้า
มีพาสปอร์ตทางไหนไปขอทานอ่ะ
แต่ไปหายืนนำต้นพร้าวนั่นแหละ
ขอเงินกลับบ้าน
เนาะ หมู่สิเอาอยู่บ่เด
ไปหายืนหรือไปหาใส่บริการ
เออ
ยืนเลย เขาสิบ่เอิ้นบ่
ไปแถวบางแสนฮะเนาะ
เจ้าได้สิบ่ม่านกระเทยจ้ะนะ
หึ
เดี๋ยวก็สิบ่ม่านกระเทย
โอ้ โรงงานเลย เขามักคือหยังนี่เข้มๆ
กระเทยเขามักคนดำๆ
เจ้าว่า เขาเอายี่ซีนแต่เดือนหนึ่งละ
อีหลีแหละ
มันกามเด้
อืม
กระเทยเขามักคนดำ
สภาพเฮานะโอ้ก็
มันบ่มีสติหายเถอะ
เจ้าเฮ็ดเอง
ขอโทษด้วยทุกคนนะ
อืม
โอเค กินแหละพี่น้อง
บ่เปื่อยเบื่อเด้จ้ะ
กินข้าวแรงมื้อนี้
ตลาดอันนั้น
โอเคสองเถื่อแหละ
จนแม่ค้าเขาว่าจะสิไปซื้ออยู่ไส
มึงเลี้ยงเมียมึงง่ายเนาะ
กดหนึ่งก่อนนะ
สบายสบายคนสบายสบาย
คนสบายนะพี่น้อง
ที่จริงพวกอีมตบมีแล้วพุ่นน่ะ